Kick Talk ลูกหนังหลังโกล จากวาทยากรในแดนกลาง สู่ยอดกุนซือสมองเพชร Pep Guardiola เขาเกิดเมื่อวันที่ 18 มกราคม ปี 1971 ที่เมืองซันเปดอร์ แคว้นคาตาลัน ประเทศสเปน ในวัย 6 ขวบ เป๊ปมีนิสัยชอบสังเกตและเรียนรู้แท็กติกมากกว่าเด็กทั่วไป ทุกๆเย็น เขามักจะเอาก้อนกรวดมาตั้งเป็นตำแหน่งนักเตะบนพื้นดิน แล้วเดินวนคิดว่าถ้าขยับตรงนั้นควรทำอะไร ถ้าตรงนี้ขยับ ตรงนั้นควรทำอะไร จากนั้นพออายุได้ 13 ปี เป๊ปได้เข้าสู่รั้วลามาเซีย ศูนย์ฝึกเยาวชนของบาร์เซโลนาอันโด่งดัง แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดของเป๊ปคือ เขามีน้ำหนักเพียง 55 กิโลกรัม และถูกมองว่าผอมเกินไป ทำให้เขาถูกโค้ชจับไปเล่นแบ็คขวา เพราะเป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยสำหรับเด็กที่ผอมบาง แต่เทคนิคดีแบบเป๊ป จากเหตุผลที่กล่าวมาทำให้โค้ชเยาวชนหลายคนถึงกับส่ายหน้า และมองว่าเป๊ปคงไม่มีทางเป็นนักเตะในทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาได้แน่ๆ นี่จึงเป็นบาดแผลที่สร้างความเสียใจให้กับเป๊ปเป็นอย่างมาก เพราะความฝันในการเป็นขุนพลแข้งบาร์เซโลนาของเขาอาจไม่มีวันเป็นจริง จนกระทั่งในปี 1990 โยฮัน คราฟ อดีตนักเตะเทวดาทีมชาติฮอลแลนด์ ซึ่งในขณะนั้นเป็นผู้จัดการทีมบาร์ซ่า ก็ได้มองเห็นศักยภาพในตัวของเด็กหนุ่มผอมบางวัย 19 ปีที่ชื่อว่า Pep Guardiola พร้อมกับผลักดันให้ขึ้นไปเล่นทีมชุดใหญ่ของบาร์ซ่า และจัดการเปลี่ยนตำแหน่งของเขาจากแบ็คขวาให้กลายมาเป็นพีเวิร์ดหรือกองกลางตัวต่ำคุมจังหวะเกม โดยคราฟได้กล่าวไว้ว่าเป๊ปคือมันสมองของทีมผม เขาไม่ใช่นักเตะที่แข็งแรงที่สุด หรือเร็วที่สุด แต่เขามองเห็นเกมล่วงหน้ากว่าคนอื่นเสมอ นั่นคือจุดที่ Pep Guardiola ถือกำเนิดในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่ครองเกมจากแดนหลัง ที่เรารู้จักกันจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเป๊ปเองก็ได้เคยพูดถึงโยฮันคราฟว่า ทุกอย่างที่ผมรู้เกี่ยวกับฟุตบอล ผมได้มาจากโยฮัน เขาทำให้ผมมองเห็นฟุตบอลในมุมใหม่ เขาคือคนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลสำหรับผม และหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็เป็นเรื่องของความสำเร็จ เพราะจากเด็กรูปร่างผอมบาง ที่ไม่มีใครเชื่อว่าจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ในวันนั้น กลายมาเป็นกัปตันของบาร์เซโลนาชุดดรีมทีม ที่ผงาดคว้าแชมป์ลาลิก้าได้ถึง 6 สมัย รวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 1992 อีกด้วยสำหรับสไตล์การเล่นของเป๊ปนั้น คือต้นแบบตัวคุมจังหวะเกมชั้นเซียนในยุค 90 ที่คอยกำหนดจังหวะการเล่นของทีม พร้อมกับเป็นศูนย์กลางในการแจกจ่ายบอลไปทั่วสนามอย่างแม่นยำ โดยไม่ได้เน้นพละกำลังในการไล่เสียบสกัดคู่แข่ง แต่ใช้มันสมองอันปราดเปรื่องอ่านเกมล่วงหน้า คอยจัดตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีมผ่านการจ่ายบอลในแต่ละครั้ง และมีการแยกตัวออกมาคอยรับบอลเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ง่ายขึ้น นอกจากนั้นเป๊ปยังมีทีเด็ดด้วยการรับบทเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งประจำทีม ทั้งลูกเตะมุม ลูกฟรีคิก และลูกโทษที่จุดโทษ รวมไปถึงลูกยิงจากแถว2ที่สังหารคู่แข่งมาแล้วนักต่อนัก ทำให้หลังจากนั้นเป็นต้นมา Pep Guardiola กลายมาเป็นต้นแบบของมิดฟิลด์ตัวคุมจังหวะเกมที่ยอดทีมจากแคว้นคาตาลันและวงการลูกหนังสเปนสร้างทายาทสืบทอดตำแหน่งในรุ่นต่อมาอย่างชาบีเอนันเดส เซคิโอบุสเกส หรือติอาโกอาคันตาราแม้กระทั่งมาตินซูบิเมนดีกองกลางทีมชาติสเปนของอาร์เซนอลเองมิเกลอาร์เตตาก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าซูบิเมนดีคิดก่อนที่บอลจะมาถึงตัวเพราะว่าเขามีสมองที่เหมือนเป๊ปตอนที่เป็นนักเตะขณะที่มิดฟิลด์คนปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป๊ปคุมทีมอยู่อย่างโรดรีนั้นก็เป็นอีกคนที่เรียกได้ว่าถอดแบบสไตล์การเล่นของเป๊ปมาแทบทุกกระเบียดนิ้วเพียงแต่โรดรีมีความแข็งแรงทางด้านร่างกายที่มากกว่าเป๊ปเท่านั้นเองซึ่งนอกจาก Pep Guardiola จะได้วิธีคิดในการหาพื้นที่การครอบครองบอลและวิธีการเล่นแบบติกิตาก้ามาจากโยฮันคราฟแล้วเขายังได้เรียนรู้จากอดีตยอดกุนซือของบาร์เซโลนาอีก2คน คือได้เรียนรู้วิธีการจัดการคนและวิธีการบริหารห้องแต่งตัวมาจากเซอร์บ๊อบบี้ร็อบสันผู้จัดการทีมชาวอังกฤษรวมไปถึงวิธีการเล่นเชิงแทคติกชั้นสูงและการใช้ invert fullback หรือการหุบตำแหน่งแบ็คให้มายืนทดแทนตำแหน่งมิดฟิลด์จากหลุยส์ฟานกาลยอดกุนซือชาวฮอลแลนด์และได้เรียนรู้การเป็นผู้นำทางความคิดที่กล้าตัดสินใจมาจากคาร์โลมัสโซเน่อดีตกุนซือของเบรชชาสมัยที่เป๊ปไปค้าแข้งในเซเรียอาที่มองเห็นแววของเป๊ปเป็นคนแรกว่า เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นยอดผู้จัดการทีมได้ในอนาคตและผู้ทรงอิทธิพลคนสุดท้ายเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานกุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป๊ปเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในปี 2023 ว่าในตอนเด็กผมเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมดูพวกเขาตลอดเวลาและเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคือแรงบันดาลใจสำหรับผมผมชอบแอบดูเทปการเล่นของแมนยูเพื่อศึกษาวิธีการขึ้นเกมทางริมเส้นและการโจมตีด้วยความเร็ว สรุปก็คือสารตั้งต้นจากยอดบรมกุนซือทั้ง 5 คนนี้ได้หล่อหลอมทั้งกระบวนการความคิดแท็กติกและจิตวิญญาณในการคุมทีมให้กับ Pep Guardiola ก้าวขึ้นมาเป็นยอดผู้จัดการทีมของโลกที่กวาดความสำเร็จมาแล้วนับไม่ถ้วนจากทั้งบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมกับได้เจียระไนลูกทีมหลายต่อหลายคนให้ยกระดับฝีเท้าพังงาดขึ้นมาเป็นยอดนักเตะชั้นนำระดับวงการฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นลีโอเนลเมสซี่ชาบีเอนันเดสอันเดรสอิเนสตาอาเยนร็อบเบนฟรองริเบรีโทนี่โครสเควินเดบรอยดาบิดซิลบาหรือว่าเซคิโออาคูเอโร จากความสำเร็จทั้งหมดของเป๊ปไม่ว่าจะเป็นบทบาทของนักเตะหรือว่าการเป็นผู้จัดการทีมนั้นไม่ได้ใช้แค่พรสวรรค์เพียงอย่างเดียวหากแต่เป๊ปยังได้เก็บเกี่ยวกลยุทธ์ต่างๆด้วยความใฝ่รู้และนำมาปรับใช้จนตกผลึกทางความคิดผลิตผลงานการคุมทีมที่มีทั้งถ้วยรางวัลและลายเซ็นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเช่นทุกวันนี้ และนี่คือ Kick Talk ลูกหนังหลังโกล เพราะว่าเรื่องฟุตบอลไม่ได้จบลงแค่เสียงนกหวีดหมดเวลา